สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราได้มีข่าวสารมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันค่ะ และเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องของเราได้มาอัปเดตความคืบหน้ากรณีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 ซึ่งโอนเงินงวดแรกให้กับเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรกร ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้จ่ายเงินไปแล้วตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันต่อเลยนะคะ ล่าสุดกรมการค้าภายในออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์การอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดการราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 28 รายละเอียดระบุถึงเงินส่วนต่างข้าว การชดเชยเงินส่วนต่างดังนี้นะคะ มติที่ประชุมครั้งที่ 19/2564 เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 รอบที่ 1 งวดที่ 28 เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์การอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 งวดที่ 1 รอบที่ 28 ออกประกาศมาไว้ดังนี้นะคะ เงินส่วนต่างข้าวงวดที่ 28 นะคะ ราคาประกันข้าว ราคาเกณฑ์การอ้างอิงเพื่อให้ใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 28 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 63/64 ที่ระบุวันที่ข้าวจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่าง และความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้นะคะ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,559 บาท 60 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,280 บาท 57 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 1663 บาท 72 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 10,630 บาท 74 สตางค์นะคะสำหรับราคาชดเชยข้าวนะคะ การชดเชยระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์การอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธกส.ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 28 ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,440 บาท 40 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 719 บาท 43 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 336 บาท 28 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1,369 บาท 26 สตางค์ ประกาศณวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 พ่อแม่พี่น้องสามารถตรวจสอบเช็คเงินประกันรายได้เกษตรกรผ่านเว็บไซต์ของธกส.ด้านบนนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องของเราก็ขอจบข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ